กลยุทธ์ที่เรียกว่านักเลงนำการทหารผมเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2565 ในเดือนกันยายนวันที่ 6 เนี่ย ถ้านำหลักมาใช้ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดแต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ จะเห็นม็อบใหญ่ๆออกมา และจะเห็นม็อบกับม็อบชนกัน เหมือนเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับ เหมือนสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยโดนมาก่อนในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่หากแม่นยำในยุทธศาสตร์ให้นักเลงเคลียร์กับนักเลงก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ ปัญหาเหล่านี้ก็จะสิ้นสุดลง ทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่อง ของการ เดินเกมการเมืองเพื่อสกัดพลเอกประยุทธ์และดิสเครดิต พลเอกประยุทธ์ไม่ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
สวัสดีค่ะ ยังมีใครมาดูเราไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามารอท่านนายกนะคะ มาถึงจนได้ โดนตำรวจไล่ล่ามากว่าจะมาถึง อะไรอะศาลาประชาคม เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวนายกมันจะมาลงรถตรงนี้
ใกล้แล้วเว้ยสำนัก
นะ
นายกรัฐมนตรีมาแล้วเว้ย
ค่ะ
เอ้าป้ามาแล้ว
นายกใกล้มาแล้ว ใกล้แล้ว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  เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้จะถูกตำรวจล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงถนนเนี่ยเดี๋ยวจะกระโดดขวางรถนายกเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ตะโกนแล้ว ใกล้มาแล้วใช่ไหมใกล้มาแล้วใช่ไหม
ยังไม่มา กินข้าวกับพระอยู่
ที่ไหน
วัตถุกระทิง
บ้าเหรอมันเป็นอิสลามมันกินข้าวกับพระได้
อะไรนะ
ว่ามันเป็นอิสลามกินข้าวกับพระได้
ใครอิสลาม
ใครเป็นอิสลาม
บ้างง แล้วมากี่คนเนี่ยทีมงานนี่ใช่ไหม
นี่เขา
นี่ไม่เกี่ยวนะ อ๋อนี่เรามาแค่สองคน
โหสองคนก็พอแล้วพี่
อ๋อ
โอ้ยมาอีกหลายคนแต่จะบอกทำไม
สองคนก็พอแล้วสอง
อะไร
คนนายกก็สั่นสะเทือนแล้ว
อะไร
ไม่ใช่อีกหลายคนยังอยู่ข้างบนบกกับบนน้ำ
อยู่บนบกบนน้ำใช่ไหม
ตรงนี้เข้าถึงนะเข้าถึงนะเดี๋ยวมันจะต้องลงรถตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะต้องลงรถตรงนี้หรือไม่เนี่ยมันมาทางเนี้ยเดี๋ยวจะกระโดดขวางรถนะเนี่ย มันมาตรงเนี้ย เดี๋ยวจะกระโดดขวางรถมัน นี่กว่าจะเข้ามาได้ก็โหย ตำรวจจะมาอุ้มอ่ะ จะมาหิ้วไปหลายรอบอ่ะ ยังดีมีพี่ป้านาเสื้อแดงด้วยกันเขาเดินออกไปรับตรงตลาด ถึงได้รอดเข้ามานะไม่งั้นโดนตำรวจหิ้วไปแล้วเนี่ย โอ้ยนานอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวหยุดไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
ข้างนอกไม่แน่เนาะ เมื่อกี้ยังมีข้างนอกอะไรอยู่ข้างนอกเลย ไม่รู้อะไรมือมี3 นิ้วเอง หายไปไหน2 นิ้วอ่ะ ไม่รู้กัน นี่ต้องมาดูสุขภาพนะ ผมไม่ได้ไปโกรธอะไรเขาเนาะ ฝากคุณหมอดูด้วยแล้วกันพวกนี้ต้องมีปัญหาอาการอะไรทุกอย่างนะ
พื้นที่เหมือนว่ามันมีกลุ่มเห็นต่างแล้วการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
อ๋อ เนี่ยก็อย่าไปสนใจดิมันจะต่างสักกี่คนคนเขามารับกี่คนเป็นร้อยไหม
ค่ะ
คนเป็นร้อยเป็นพันไหม ไอ้มา3 คนผมไม่สนใจอยู่แล้ว
แล้วในเรื่องของการดูแลตรงนี้เจ้าหน้าที่จะต้องดูแล
ก็เขาดูแลดีพี่เหรอตำรวจเขาดูแลไม่ทำผิดกฎหมายไง ผมไม่ศัตรูเขานี่นะก็เรื่องของเขาสิ
กลัวว่ามันจะเป็นแฟชั่นในพื้นที่ในพื้นการลงพื้นที่
ก็เธอจะไปคุยให้เขาอย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจเปล่า ผมไม่ให้ความสำคัญ
แต่ภาพที่ออกไปมันดูเหมือนรุนแรงไปไหมคะท่านนายกเห็นภาพไหม
มันรุนแรงตรงไหนล่ะผมไม่เห็นรุนแรงตรงไหนผมไม่เห็นนี่รุนแรงยังไง
เขาลาก เจ้าหน้าที่ลากแล้วก็ปิดปาก
อ้าว ก็ ฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเล่า ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า เขาห้าม ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเขาห้ามและไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องใช้วิธีการอื่นมั้ง ก็ทำไมต้องทำสิ่งที่เขาห้ามล่ะผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนาะ แล้วผมว่าทำอะไรให้กับใคร ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยฮะ แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกเนี้ย ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์ และอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในหนังสือพิมพ์
ในเชิงปรากฏการณ์นะก็มีกลุ่มคนเสื้อแดง นะที่เคยไปร่วมกับกลุ่มคนเสื้อส้ม ออกไปโวยวายนะฮะขับไล่ พลเอกประยุทธ์ยกพวกกันไปขับไล่พลเอกประยุทธ์ขณะลงพื้นที่ที่ ราชบุรี ชู3นิ้วต่อต้าน ทางเจ้าที่ตำรวจหญิงนะครับเข้าไปทำการสกัดกั้น นะขอให้หยุดเอามือปิดปากนะ นักข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรีว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะที่มาสกัดกั้นไม่ให้ประชาชนนะฮะ เข้ามาแสดงความเห็นต่าง ในสิ่งที่เกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ความสำคัญถามว่าเจ้าที่ก็ทำถูกหรือเปล่า นะครับในขณะที่กลุ่มที่มาก่อเหตุนั้นกระทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ จึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเตือนไว้แล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในช่วง เวลาที่จะมีการเลือกตั้ง ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สอง ไม่ใช่ครั้งที่สาม ไม่ใช่ครั้งที่4 5 6 7 8 9 10ที่มีการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้ ปี 2552 และปี 2553 คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เคยโดนลักษณะเช่นนี้มาแล้วนะครับ ถึงขั้นถูกไล่ฆ่า ทำร้าย นะครับ ไปทำลายรถ ขบวนของนายกรัฐมนตรี นะฮะเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ถูกกลุ่มทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส ในกระทรวงมหาดไทย จากเหตุการณ์นี้ ผมต้องเรียนหุ้นส่วนว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต้องใช้หลัก ทางการเมืองที่ชัดเจน กลุ่มม็อบที่มา มีผู้อยู่เบื้องหลัง มีผู้บงการ สร้างสถานการณ์ขึ้นมา เกี่ยวข้องกับนักการเมือง เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่เอารถไปขนคนเหล่านี้มา ทุกครั้งไป โดยให้หัวคะแนน ผู้สนับสนุนพรรค เป็นผู้ดำเนินการ <coughs> เพื่อทำการสกัดกั้นและมีเป้าหมายในการ discredit หรือลดความน่าเชื่อถือพลเอกประยุทธ์ ในช่วงระหว่างที่คะแนนนิยมกำลังดีขึ้น เป็นหลักกลยุทธ์ของกลุ่มคนเสื้อแดง ที่ทำมาก่อน และกลับมาทำอีกครั้ง ผมเคยเรียนเตือนว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะเกิดขึ้นอีกและจะเกิดซ้ำ <coughs> และกล่าวนี้ พลเอกประยุทธ์จะตกเป็นเหยื่ออีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นี้บังเอิญฟลุกกลับมาอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะ มันกลับมาแล้วจะแก้ปัญหายังไง คนที่บัญชาการเหตุการณ์นี้อยู่ดูไบสั่งการจากดูไบเอาคนไปสกัดกั้นก่อความวุ่นวาย ขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้เห็นภาพ การดิสเครดิตเพื่อให้คะแนนนิยมตกต่ำลงผ่านสื่อนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการให้เห็น ผมต้องเรียนตลอดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย ต้องใช้หลักนักเลงนำการทหาร ผมย้ำหลายครั้งเลยถ้าเราแม่นยำในยุทธศาสตร์ผมเขียนไว้ตั้งแต่เดือนกันยายนน่ะ6 กันยายนพุทธศักราช 2565 ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิด ต้องเดินหลักนักเลงนำการทหาร ให้นักเลงเข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน ไปประสานในแกนนำ ไปสกัดกั้นคุยกันตั้งแต่ต้น ในการจะขนคนมาก่อความวุ่นวายกับนายกรัฐมนตรี ในขณะที่ลงหาเสียง นะฮะ ไม่ว่าจะให้ชาติเตาปูน ไม่ว่าจะให้ ด็อกเตอร์หิมาลัย นะฮะไม่ว่าจะเป็นแลมโบอีสาน นะฮะไม่ว่าจะให้ธรรมนัสไปเนี่ย จะต้องไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ที่จะลงไป มิฉะนั้นก็จะเห็นภาพแบบนี้ และจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจะเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้าน และก็เป็นความรุนแรงในช่วงการหาเสียง นะครับซึ่ง โชคดีนะ โชคดีตัวที่ว่าคนที่เขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ไว้และมีการแก้ไขทีหลังเขารู้อยู่แล้วจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จึงมีการเขียนเรื่องการขัดขวางการเลือกตั้งไว้ด้วย นะ รู้ว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น คนเลวๆ ที่สั่งงานจากต่างประเทศจะใช้พฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้ จะต้องกลับมาทำอีกแน่นอน ในยามที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอ่อนแอลงไม่มีกำลังทหารอยู่ในการบังคับบัญชาโดยตรง เหมือนเดิม บังเอิญมันฟลุก วิธีการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนย้ำ นะถ้าจะชนะรอบนี้ต้องแม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลักนักเลงนำการทหาร นะไม่ว่าจะเคลียร์องค์การบริหารส่วนตำบล เคลียร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ อบจ. ท้องถิ่นทั้งหมดต้องเคลียร์ด้วยวิธีนี้ ให้ใช้หลักนักเลงนำการทหาร จะสามารถแก้ไขปัญหาทางตรง และแก้ไขปัญหาทางอ้อมไอ้พวกที่เอามาเนี่ย เป็นคนของนักการเมืองและพรรคการเมือง นักการเมืองเนี่ย มันไม่ได้กลัวทหารนะมันกลัวนักเลง นะ งูเหลือมเนี่ย มันกลัวเชือกกล้วย มันมีตัวแพ้ตัวชนะกันอยู่ คนไม่รู้ก็เจองูเหลือมก็ต้องไปล่อซ้ายล่อขวาจะต้องสู้เพื่อที่จะเอาชนะมันจริงๆเอาเชือกกล้วยพันมาพันงูเหลือมอ่อนแรงเลย นะนั่นหมายความว่ากลยุทธ์ที่เรียกว่านักเลงนำการทหารผมเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2565 ในเดือนกันยายนวันที่ 6 เนี่ย ถ้านำหลักมาใช้ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดแต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ จะเห็นม็อบใหญ่ๆออกมา และจะเห็นม็อบกับม็อบชนกัน เหมือนเสื้อเหลืองเสื้อแดง นะครับ เหมือนสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยโดนมาก่อนในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่หากแม่นยำในยุทธศาสตร์ให้นักเลงเคลียร์กับนักเลงก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ ปัญหาเหล่านี้ก็จะสิ้นสุดลง ทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า100 ปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้ค ไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย